สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกม World War Z นะครับ ตอนนี้นะครับเกม World War Z เนี่ยก็กำลังเปิดให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดฟรีอยู่นะครับ ในตอนนี้ให้รีบๆดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับงั้นถ้าพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมจะเล่นในโหมดออฟไลน์เล่นที่ประเทศนิวยอร์กก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่านิวยอร์กน่าจะดูง่ายที่สุด ก็ไปเมืองเป็น เมืองแรกเลยละกัน เพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่มเล่น ส่วนเรื่องตัวละครนะครับผมก็จะไม่ปรับแต่งอะไรมาก เพราะว่าจะเล่นไปตามที่ตัวเกมให้มาเลยดีกว่า ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห เปิดเกมมา
Will leave your ass here.
ซอมบี้วิ่งมากันแน่นอนตรงนี้
They're gonna steamroll the
วิ่งกันมาเยอะเลยไม่ต่ำกว่า100ตัวแน่นอน
only chance to get out.
ว่า
Not going into the subway.
มันแน่นอน ครับ
You've heard the stories.
เฮ้ยเครื่องบินไปไหนอ่ะทำไมเครื่องบินไม่มารับผมเลย โอ้โหแล้วปล่อยพวกเรา4คน
Get to the evac
ให้มา
get the fuck
พิชิตซอมบี้
or we die
โอเคครับก็เริ่มกันเลยดีกว่า
But he's right.
ดูจากทรงแล้วน่าจะต้องยกไม้ก่อนนะงั้นก็ยกไม้ออกก่อนเลย ระหว่างรอยกไม้ก็มาดูกันดีกว่าว่า ตัวซอมบี้นี่จะโหดแค่ไหนผมก็จะค่อยๆไปแล้วกันเพราะว่าผมกลัวมันจะ jump scare ผมหน้าประตูนะ
Eyes open. We got a hider.
ไม่น่ามีอะไรเพราะว่าดูเงียบมากอะประตูนี้มีอะไรมั่ง ข้างในมีซอมบี้ด้วย
We're going for it.
เราใส่เก็บเสียงนะแต่ว่าทำไมมัน ถึงยังได้ยินเสียงเราก็ไม่รู้ ข้างหลังไม่น่าเข้าใช่ไหมเนี่ย โอเคงั้นข้างในห้องนี้ก็น่าจะโอเคละ เข้าไปดูหน่อยละกันว่ามีของอะไรบ้าง เฮ้ยลุกได้ไงอ่ะโหคิดว่าตายหลอกนี่ว่า โอเคงั้นไม่มีอะไรละไปดู ข้างในนี้มีอะไรไหม โอ้โห ยืนดักรอหน้าประตูเลยโอ้ยลุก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 มีตัวลุกมีตัวลุกเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพุ่งอย่างนี้เลยเหรอ ข้างในห้องนั้นก็มีนะขอเล็งเล็งแล้วยิงยิง เอาหัวแล้วกันเออ เออไม่ตายด้วย ให้โดนหัวสอยหัวนะเพราะว่าจะได้ตายง่ายๆหน่อย เคฟไม่น่ามีอะไรเข้าไปได้ด้วยนี่ เข้าไปมันมีตัวไหนลุกใช่ไหมเนี่ยมีตัวไหนลุกไหมเนี่ย เฮ้ยข้างหลังลุกโอ้โห น่ากลัวตรงที่มันจะลุกขึ้นมาจำเราเนี่ย เคฟไม่มีอะไรละเราไปดูเฮ้ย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 โอ้โหดักรอถ้าเรามาทางนู้นน่าจะโดน jump scare แน่นอน มีเอ้ยทำไมกี่ตัวกี่เป้าแดงๆวะเดี๋ยว ขอสอยตัวที่เอ้ยขอสอยตัวที่มันแบบ นอนก่อน ได้ไหม โดนตายแล้วแหละน่าจะตายแล้วโอเค เคลียร์ฮะ ตรงนี้มีปืนด้วยแต่ว่าเราไม่ใช้ดีกว่าเราน่าจะใช้เป็นปืนที่เขาให้มา น่าจะโหดกว่า โอเคครับเข้ามาดูเช็คหน่อยนะ โอ้โห ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นเลยมีปืนด้วยปืน snipe
Oh,
โอเคครับ sniper เรามาเล่นหน่อยละกันเพราะว่า
that's what I'm talking about.
ดีแน่นอน
Don't stop until you get to the elevator.
โอเคครับเคลียร์ห้องนี้เคลียร์อุ้ยโอ้โหนั่งอย่างนี้ สอยเลยสอยเลยไม่โดนโอ้โหยิงรัวๆแม่งไปเลยช่างแม่ง สอยมันไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพี่ไปไหนพี่ เคลียร์ ไม่น่ามีอะไรละเคลียร์ ข้างหน้าผมก็กาดไปเลยเพราะว่า ไม่น่าจะมีตัวอะไร เคปุ่มฟันก็ปุ่ม F นะ เคลียร์มีอะไรแล้วแหละ เคลียร์ฮะไม่น่ามีตัวไหนลุกขึ้นมาแล้วใช่ไหม โอเคเอ้ยโอ้โหลุก มีตัวลุกนะเราไม่เห็นเลย ตัวลุกเคห้องนี้ไม่มีของให้เก็บใช่ไหมเนี่ย โอเคครับส่วนบอทของทีมเราก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นนะ เราก็คงไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก เคฟดูของแล้วกันว่าในห้องไหนมีของอะไรบ้างต้องสำรวจหน่อยนะ เคฟไม่มีอะไรเลยไปอีกห้องนึงเลยแล้วกัน เอ้ยโหห้องนี้ ไม่มีลุกใช่ไหมเนี่ยโหนอนกองนี้กลัวจะมีลุกซะเหลือเกิน โอเคผ่านนะโอ้โหมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้ผมไปยังไม่เห็นมีเลย โอ้ยออกมาก่อนแล้วกันเพราะว่าข้างในนั้นแคบมาก พี่อ้วนพี่อ้วน โอ้โห ไอ้เขีย
Call the elevator.
เอ้ยนั่งทำอะไร อะนั่งจำหมอจะรอ
Creeper taken out.
jump scare อ๋อมีตัวลุกมีตัวลุกให้เพื่อนช่วยแล้วกันเพราะว่าชิวๆเข็มอันนี้เข็มอะไรอะเข็มฉีดยาเหรอน่าจะไว้กันเราตอนเราโดนกัดแน่เลย เขีย
Everybody, check this out.
มือไปโดนกด F ตลอด
Med kit.
เคลียร์ระเบิดเก็บระเบิดก่อนปืน
This'll do.
เดียวกันไหมเนี่ย เออปืนเดียวกันใช่ไหม
Call the elevator.
ใช่โอเคฮะปืนเดียวกัน
We gotta get out.
อีกปืนหนึ่งปืนอะไรอ่ะ มาลองเล่นหน่อย โอ้โหปืนยิงช้ามาก ช้ามากโอ้โหมาจากไหนเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ผมมายังไม่เห็นมีเลย โอ้ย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 โดนอะไรเนี่ย โดนอะไรฟ้าๆเนี่ยหน้าจอฟ้าเนี่ย โหระเบิดไปกินก่อนละกัน เออ โหกระจุยฮะกระจุยเลยเก็บระเบิดก่อนเพราะว่าระเบิดเราใช้ไป2ลูกแล้วนะเกมนี้มันให้เราเก็บระเบิดแค่2ลูกนะ โอเคฮะปืนก็แรงดีแรงดีใช้ได้ใช้ได้เปิดลิฟต์เลยเลยกันเพราะว่า ในลิฟต์ต้องมี jump scare แน่เลย รอลิฟต์ครับรอยืนรอ
This ain't your floor.
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบอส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  บอส ตัวนี้น่าจะเป็นบอสนะเพราะว่ามัน มันโหดมากมันอึดกว่าตัวอื่นอ่ะผมยิงหัวมันไม่ตาย กระสุนให้เรียบร้อยเข้าลิฟต์กันเลยดีกว่านะครับโอ้โหแล้วเพื่อนทำไมวาร์ปเข้ามาอย่างนี้เลยทำไมเพื่อนไม่เดินเข้ามา รอลิฟต์ละกันรอลิฟต์น่าจะลงไปชั้นล่างนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาแล้วโอเค ติ้งตึง โอเคน่าจะลงมาชั้นล่าง ก็สำรวจก่อนเผื่อจะมีของให้เราได้เล่นนะ อันนี้ก็เดินไป ตามจุดที่เขา mark ไว้ให้เรานะ ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรใช่ไหมเนี่ยมีไหมเนี่ย โอเคครับเอ้ยมีของอยู่เป็นอะไรอะ เคฟขอมาดูก่อนว่ามันเป็นอะไรนะ50 นัดเองเหรอเอาเล่น100 นัดดีกว่า100 นัดน่าจะโหดกว่า โอเคอันนี้ snipe ครับเอา snipe ก็เก็บมาก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ไปดูข้างล่าง snipe นี่โหดมากเอาไว้สอยซอมบี้ สอยได้ไหมเนี่ย ติดกระจกโอเคไม่ได้ โอเคมันไม่น่าจะได้นะมันจะติดกระจก โอเคงั้นเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า โอเคลงกันไปเลยเพราะว่า ไปสอยซอมบี้โชว์หน่อยว่าปืนนี้แรงแค่ไหน บุ้ม บุ้ม กระจุยกระจุยบุ้มโอ้ยมาแล้ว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 โอ้โหเฮ้ยหมดแล้วกระสุน เอาระเบิดไปกินก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมขึ้นไปเอา100 นัดก่อนนะเพราะว่า100 นัดใช่โหดกว่า โอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เอาแล้วผมไปเผลอเก็บอย่างเข็มฉีดยาวางฉีดยาลงไปได้ไงเนี่ยโอเค ไปเอา100 นัด ได้ไหม อันนี้ก็เปิดทางก่อนเปิดทางก่อน เพื่อนช่วยเปิดทางหน่อยเฮ้ยมาตบผมแล้ว เคโอ้โหขึ้นมาใหญ่เลยเดี๋ยวเอา100 นัดกาดก่อนไม่เป็นไรเพื่อนช่วยยิงหน่อยข้างๆมันตีเราโอ้โห โอ้ยเพื่อนไม่ช่วยเลยอุ้ยบอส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  เอ้ยโอเคกาดต่อกาดต่อปืดปืด โอเคกระสุนหมดแล้วโอ้โหกระสุนหมดเร็วจัง ยิงต่อยิงต่อยิงต่อกาดไว้กาดไปอย่าให้มันขึ้นมาอย่าให้มันขึ้นมา มันขึ้นกันมาหมดแล้วโอ้โหเร็วๆเลยเพื่อน เพื่อนโดนอะไรเนี่ยโอ้โหโดนหนูหนูโอ้ยเพื่อน โดนหนูลุม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นมาก่อน เดี๋ยวโอ้ยยิงยิง โอ้โหเกือบเพื่อนทำไมไม่ช่วยยิงเลยยิงไล่ก่อนโอ้โหน่าเกลียดมาก เขียบมันจะขึ้นมาแล้วทำไมเพื่อนไม่ยิงก่อน เดี๋ยวข้างๆโอ้ยมีระเบิดมีระเบิดนี่ว่าโอ้โหงั้นสวยเลยระเบิด ไปกิน2 ลูก2 ลูกขอเก็บอีกอยากโชว์อีกสักลูกเดี๋ยวถ้าไข่ร้องทำไมร้องทำไม มันเรียกพวกนะตัวร้องพยายามฆ่ามัน ไม่งั้นมันจะเรียกพวกนะขอเติมยาก่อนตอนนี้ หมดยัง ระเบิดไปกินก่อนไม่เป็นไรยังเหลืออีกยังเหลืออีก เติมกระสุนด้วยกระสุนหมดแล้ว เฮ้ยอะไรระเบิดข้างหลังอะโอ้โห เอาฟาร์มาสมาเล่นมั่ง
Racking them up.
โอเคครับหมดแล้วนะเหลือแค่วิ่งมาโอ้โหโอ้โหโดนบอสวิ่งชนไม่เห็นเลย เดี๋ยวดูยิงขนาดนี้ยังไม่ตายเลยสี่คนช่วยกันยิงอ่ะ เออโอ้โหกว่าจะตายทำไม เก็บนี่ปืนอะไรอ่ะ โอเคงั้นปืนนี้น่าจะน่าเล่นอยู่เหมือนกันเข็มฉีดยาเอามาทำอะไรได้เนี่ย มันไม่เห็นใช้ได้เลยโอเคพันยาก่อนละกันเพราะว่า เลือดเราเหลือลดไปเยอะอยู่
รู้สึกว่าเกมนี้จะให้ยา
โอเค
เพื่อนได้ด้วยเนี่ยลองหน่อยสิ
I need a med kit.
กดไปที่4นะโอเค
Patching you up.
การน่าจะให้ ยาเพื่อนโอเคเพื่อนหลอดเต็มจริงด้วยงั้นอันนี้ผมเก็บไปก่อน
Hold still for a sec.
ไม่รู้กันว่าใช้ยังไง โอ้โหมี ปืนนี้ระเบิดที่จริงใจ โอเคครับหมดแล้ว เคลียร์นะเคลียร์แล้วนะไม่น่ามีตัวแล้วแหละ เคลียร์ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโดน jump scare แล้ว เพื่อน โอเคไปกันต่อ โดนคงไม่น่ามี ใช่ไหม ระแวงแล้วตอนนี้ ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวหาก่อนเผื่อมีของดีมีลูกซองไม่เอาครับ ไม่อยาก เล่น
Let's see what we got.
ยาเก็บมาก่อนเอามาดีกว่าผมว่า ดีไหม โอเคเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า
That's what I'm talking about.
ผมรู้สึกว่าไอ้ที่เราสะพายข้างหลังนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะแต่ว่ามันเหมือนจะยิงได้หลายนัดมากกว่า เคียบลงกันไปเลย ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละโอเคมีจุด
Clear.
เติมของ ว่ะมีจุด
Subway should be just across the street.
ผัก มี AK ด้วยเดี๋ยวเอา AK มาหน่อย น่าจะหนุกกว่านะโอเคมีจุดเติมระเบิดแล้วก็ของอันนี้อะไรอ่ะ น่าเป็นกับดัก หรือเปล่า
This'll buy us some time.
น่าจะใช่นะจุดมาร์กเราอยู่ตรงโน้นนะ มีป้อมปืนน่าจะให้เราตั้งป้อมปืนได้โอเคมาตั้งป้อมปืนก่อน แสดงว่าน่าจะมีชุดใหญ่มาหาเราแน่นอน เติมของเลย เติมไป
Robotic death machine, baby!
ไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ยโอเคดูของก่อนนะเผื่อมี อะไรที่แบบช่วยให้เราแบบโหดขึ้นกว่านี้โอเค ไม่น่ามีแล้วล่ะมั้ง ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ โอเคข้างๆนี้มีปืนสไนโอ้โหสไนทำไมให้เยอะจัง ระเบิดโอเค เช็คฮะมียาหนึ่งอันโอเคข้างล่างมีอะไรไหมเนี่ยไม่น่ามีมั้งข้างล่าง ไม่น่ามีหรอกโอเค จะกดเลยแล้วกัน โอเคครับกดเลย ไม่รู้กันนะว่าเขาให้ทำอะไรแต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันน่าจะเปิดแล้ว
Shit.
โอเค
I need a med kit.
ไม่น่ามีแล้วแหละ ขึ้นไปก่อน
It's on, bitches.
ขึ้นไปเร็วๆๆๆๆๆๆไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งโอเคน่าจะเป็นการเรียกมันมาแล้วแหละ ตรงนี้โอ้โหยังมีของอีกโอ้โหทำไมผมไม่ดูให้ดีเลย
Get back!
โอ้โหเนี่ยมีของอีกเต็มเลยโอเค
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วโอ้โหมากันแล้ว เออเอาไปหนึ่งนัดสองนัดสามนัดโอเค อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งขอยิงไปเลยเออเป็นไฟด้วยโอเคฮะระเบิดไป ระเบิดไปอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขอติดตั้งของก่อน เออติดแล้วเดี๋ยวประจำที่ได้เลยประจำที่เลยเดี๋ยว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 ข้างหลังมาได้ไงเนี่ยเมื่อกี้เรามายังไม่เห็นมีเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีระเบิดระเบิดเอาระเบิดก่อนโอ้โห reload เร็วๆระเบิดระเบิดเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วขอระเบิดก่อนเร็ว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  เออยิงก่อนเอ้ยมันติดไอ้นี่อยู่มันติดกับดักที่เราตั้งไว้เออปาระเบิดไป ตู้ไหมตู้ไหมโอ้โหตู้ทำไมโดนนิดเดียวเอง เออเร็ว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  ยิงไปกาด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 ไปอย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามา โอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าข้างบนจำได้ว่ามีระเบิดโอเคขึ้นมาก่อน ข้างบนเหมือนจะมีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เออมีจริงด้วย โอเคฮะกับ อันนี้อะไร snipe เอามา snipe มาก่อน snipe เอามาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยโป้ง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 โหทีเดียว เออ แล้วมีโอ้มีปืนนี้โอ้โหปืนนี้ชอบเลย ลูกแบบไฟด้วยนะนะฮะโอ้เอ้ยกระโดดข้ามเฮ้ยกระโดดอย่างนี้เลยเหรอทำไมไม่วิ่งขึ้นมาเลยข้างหลังตัวระเบิดเออเดี๋ยว หลังเข้านะไม่ใช่มันระเบิดใส่หลังเรา โอ้โห ยังไม่หมดยังไม่หมด กาดไปกาดไปโอ้โห โอ้โห ขี่กาดไปเรื่อยๆหลังมาด้วยนะโหเดี๋ยวได้กระสุนหมดแล้วอ่ะ เติมก่อนเติมก่อน เออมา เดี๋ยวทำยังไม่หมดเอาระเบิดไปกินก่อน คิดว่าหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอระเบิดเพิ่มแป๊บ ไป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 มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยข้างหลังมา ขอชุดนี้หนึ่งลูกตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายขออีกหนึ่งลูก บูมโอ้โหตัวขาดสองท่อนเลย เก็บก่อน เก็บกันไว้โอเคก็เติมกระสุน ก็ยาด้วยแพนเนตโอเค เติมยาก่อนนะฮะ ต้องพร้อมทุกสถานการณ์โอเค ก็อันนี้เฮลอะไรไม่ต้องช่วยโอเค เก็บมาก่อน ไปต่อฮะอันนี้เก็บได้ไหมเก็บได้โอเคมันคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่ามีอะไรแล้วโอเคเคลียร์หมดเคลียร์หมดทุกอย่างแล้ว
Don't make a sound.
เออไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ เคลียร์ โอเค เดี๋ยวป้อมปืนเอ้ยอย่าบอกนะยิงได้เราควบคุมได้เหรอ อ้าวไม่ใช่อ้าวผมลืมเปิดเหรอเนี่ย ผมลืมเปิดเหรอโอ้โห รหัสโอเค น่าจะลืมเปิดหรือเปล่าเนี่ย โอเคฮะ ไปออกข้างนอกกันดีกว่า ข้างนอกเอ้ยมีของเดี๋ยวดูก่อนว่ามีของอะไร ตายแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่น่าลุกขึ้นมาหรอก โอเคมียาไม่เอาฮะมีของอะไรไม่ได้มีกล่องเยอะเลยโอเคดูก่อน นอกไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งใช่ไหม
Do not stop.
โอเคฮะไม่น่ามีแล้วแหละ
Get to the subway.
ข้างล่างนี้มีคนจะมีตัวตื่นขึ้นมาไหมเนี่ย โอเค สำรวจก่อนสำรวจก่อน ข้างล่างเป็นทางใต้ดินว่ะ ทางรถไฟนะโอเค เปิดก่อน กดสวิตช์แป๊ะ โอเคฮะขึ้นมาลงมามีอะไรไหมเนี่ยไม่น่ามี เคียบข้ามไปเลย มาแล้วโอ้โหมาแล้ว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 มาได้ไงอ่ะมันรู้ได้ไงโอ้โหมา ยิงเลยยิงก่อนผมใส่เก็บเสียงเลยนะยิงเลยยิงเลยเพื่อนช่วยกันช่วยกันช่วยกันมีอะไรไหมเนี่ยข้างหลังไม่มีหลังเข้าใช่ไหม โอเคงั้นเรารอก่อนแล้วกันเราไม่รู้เหมือนกันว่ามีเยอะแค่ไหน โอเคครับเรามุ่งหน้าตรงไปเลยดีกว่า
Somebody's down here.
ฝ่าไปเราจะค่อยๆเดินฝ่าเข้าไปเรื่อยๆนะข้างใน อะไรเนี่ยไฟฟ้าเอาโดนไฟช็อตเหรอพี่
Yeah.
เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปแล้วกัน ลุกไหมไม่น่าลุกโอเคไป ไปฮะมากันเรื่อยๆเลยมากันเรื่อยๆเลยเดี๋ยว AK ผมไล่ยิงเลยไล่ยิงเลยไล่ยิงเลยกาดกาดกาดเราจะค่อยๆบุกเข้าไปเรื่อยๆ บุกเข้าไปบุกเข้าไป ข้างล่างนี้มีเหรอ เดี๋ยวฮะบุกเข้าไปข้างล่างนี้มาไหมเนี่ยเดี๋ยวมีมาผมแล้วโอ้ยมาอีกมาอีกมาอีกข้างบนก็มาโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูข้างล่างไปนะเราดูข้างบนเอง กาดไปกาดไปกาดไปมีไหมเนี่ยข้างหลังเข้าไหมไม่เข้านะเจี๊ยบโอ้โหเจ๊เจ๊เจ๊โอ้โหเจ๊วิ่งเข้ามาอย่างนี้ ระวังกระสุนหมดด้วยนะผมกลัวกระสุนหมด เชียบโบกี้ โบกี้รถไฟ เชียบตรงนี้เป็นจุดเติมของโอเคของขาดพอดี
Listen, man,
เฮ้ยมีคน ด้วย
we need to drive this thing to Inwood right now.
เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวนะ มีคนด้วย
Evac, eh? That'll cost you.
อะไรอ่ะ ผมไม่ได้ซื้อ เนื้อเรื่องมานะ
This rabbit hole is chock-a-block with goodies.
ก็จะเล่นแบบ ไม่มีเนื้อเรื่องแล้วกัน
Bring 'em to me.
เคฟเราตามไปที่จุด mark เลยโอเคน่าจะ ให้เราขน supply โอเค
Keep it down.
เอ้ยห้องนี้เอ้ยนี่อยู่ห้องนี้ ตัวไปก่อนไม่น่ามีไหมเนี่ยมี jump scare ไหมเนี่ย
We got a creep! Somebody shut up the screamer.
Jump scare หรอ นะครับ
Found one of Stevie's goodies.
ไป ต่อ
Bringing it back.
ไปกันต่อ โอ้โห ตูม มาจากไหนอ่ะ ผมไม่ได้ปานะกี้ผมกลัวระเบิดนะเฮ้ยอย่าร้องอย่าร้องมีตัวร้องมีตัวร้องเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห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  โอ้ยอย่างงี้ต้องระเบิดอย่างงี้ต้องระเบิดเดี๋ยวระเบิดก่อน ตูม โอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดไอ้ตัวร้องอีกคนน่ะโอ้ยยิงไม่ได้เดี๋ยวเราจะค่อยๆฝ่าเข้าไปฝ่าไปเอากล่อง supply ไปวางก่อน วางก่อนวางก่อน
What you asked for?
โอเคหนึ่งกอง เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนไม่ตามเพื่อนไม่ตามเพื่อนไม่ตามเลยเฮ้ยโอเคโอ้โหยังมาอีกยังมาอีกยังมาอีก ในห้องนั้นเหมือนยังมีกล่องนะผมจำไม่ผิดโอเค โอ้ย บอสมาจากไหนเนี่ย ระเบิดไปกินดิ ระเบิดไปแดกดิ เดี๋ยวกาดก่อนกาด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 เอ้ยลุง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 ข้อเข่าไม่ดีแล้วลุง เก็บ supply ก่อน เก็บมาละ โอเค เราจะวิ่งเอา supply ไปใส่ไว้ในรถโอ้ยเดี๋ยวกาดไปเลยกาดเลยฝ่าดงฝ่าดง
Okay, we good?
กดเรียบร้อยกล่องที่2โอเคเติมกระสุนด้วยฮะ ต่อไป บอสเดี๋ยวเอาบอสให้ตายก่อนบอสให้ตายก่อน โอ้ โหเรียบร้อย
I swear to God.
ต่อไปเหมือนจะอยู่ข้างไหนเนี่ยข้างล่างอ๋อคิดว่าอยู่ข้างบนโอเค ไปครับ ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาไปขวาก็แล้วกันเดี๋ยวมีตรงนี้โอเคในห้องนี้มี โอเคครับมีกล่อง น่าจะ supply หรือเปล่า โอเคครับเอากล่อง supply ก่อนแล้วกัน
Picked up another box.
โอเค
Should be enough.
แล้วก็ มาอีกมาอีกยังมาอีก หมดแล้วหมดแล้วโอเคหมดแล้ว เปิดนี่ของอะไร โอ้โหมียากากโอเคไม่น่ามีอะไรแล้ว ขึ้นไปเลยโอ้ยพี่อ้วนพี่อ้วนโอ้ยตกตกตก โอเคขึ้นไปใหม่ ไม่น่ามีละเขียวเอ้ยยังมา อีก
Fresh ammo coming up.
ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป ผม mark ทำไมเนี่ย ไปกด mark ทำไมเนี่ยโอเคฮะเข้าไปในโบกี้ก่อน เข้าไปในโบกี้ก่อน
What you asked for?
นี่ฮะเรียบร้อยกล่องที่3มันต้องใช้4กล่องนะโอเคผมคิดว่าใช้3กล่องจบ
So everybody's going north for the big freeze, huh?
นะฮะ ไปต่อ
Smart. Until the big thaw.
ห้องเดิมมีไหมห้องเดิมสามารถเข้าไปได้ไหม
Here they come!
โอ้ยติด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  ไม่น่าได้โอ้ยทำไมมันยังมากันอีกอะ ต่อไปมันอยู่ตรงไหนอะอ๋อข้างล่างก็ได้นี่ข้างล่างกับข้างบนนะเอาข้างบนแล้วกัน โอเคฮะข้างบนนี้ไปไปไปกาดไป ห้องนี้มีอะไรไหมไม่น่ามีใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวมันคงไม่เข้ามาหรอก นี่ก็ กาดไม่น่ามีแล้วโอเค
Picked up another box.
ห้องนี้มี2ห้อง
Should be enough.
สองอันนะพูดผิดโอเคฮะโอ้โหเดี๋ยวยังมาอีกยังมาอีก โอ้ยยังมาอีกโอ้โหแล้วทำไมจะจุกกันในห้องนี้เดี๋ยว ระเบิดหน่อยได้ไหมอุ้ยระเบิดเลยถ้าอย่างนี้ระเบิดดีกว่าบูมโอ้โหแล้วทำไมเพื่อนเราไม่โดนระเบิดเราไปด้วย โอ้ยยังมาอีกโอ้โห อยากจะใช้ระเบิดแต่ระเบิดเหลือลูกสุดท้าย กาดไปโอเคเราฝ่าก็ลงมาเลยดีกว่า ปล่อยเพื่อนไปโอเคฮะกล่องที่ 4วางเรียบร้อยโอเคครับให้เข้าไปใน safe zone หรือเปล่าใช่ไหม ให้เราทำอะไร ต่อ โอเคน่าจะอ๋อให้เราลงรถไฟนะโอเค ผมก็คิดว่าให้ไปหาของต่อโอเคให้เราลงรถไฟเร็วๆเร็วๆเร็ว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  โอเค เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วประตูรถไฟปิดแล้ว เรียบร้อยเราน่าจะจบเกมแล้วหรือเปล่า โอเคฮะโอ้โหแล้วผมก็ลืมใช้ปืนที่อยู่ข้างหลังสะพายเราเลย ยังมาอยู่โอ้โหต้องลองใช้หน่อยละ จัดไปฮะโอ้โหแล้วโดนตัวเองครึ่งหลอดเดี๋ยว โดนตัวเองครึ่งหลอดโอ้โหไฟไหม้ตัวเลยโอเคฮะเรียบร้อยครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม World War Z นะฮะ อันนี้เป็นแค่ประเทศเดียวนะครับแล้วก็เป็นเมืองเดียวด้วย งั้น ทีต่อไปก็รอรับชมกันได้เลยนะครับ